เจ้าคุณจอมมารดาเอม ในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ้าคุณจอมมารดาเอม เป็นบาทบจาริกาในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่ครั้งดำรงพระยศเป็นเจ้าฟ้าน้อย ตามประวัติที่เล่าสืบกันมา ครั้งที่เจ้าฟ้าน้อยเสด็จผนวชตามพระราชประเพณีและจำพรรษาอยู่วัดระฆัง โปรดที่จะพายเรือออกบิณฑบาต โดยเรือพระที่นั่งลำเล็ก เข้าคลองบางกอกน้อย ซึ่งมีขุนนางคหบดีท่านหนึ่งตั้งโต๊ะใส่บาตรพระอยู่หน้าที่ท่าน้ำเป็นประจำ และปรากฏบุตรีของเจ้าของบ้านเป็นผู้ลงมาตักบาตรเองเสมอๆ วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังตักข้าวใส่บาตร พระภิกษุหนุ่มรูปงาม ท่าทางดูจะมิใช่สามัญชนทั่วไป พระภิกษุองค์นั้นก็ปิดฝาบาตรงับมือเธอโดยเจตนา เธอตกใจปล่อยมือจากทัพพีจนตกน้ำ แล้วรีบวิ่งหนีขึ้นเรือน ส่วนพระภิกษุหนุ่มดูจะพึงใจมาก บ่ายวันนั้นได้มีขบวนเชิญเครื่องทำขวัญและทัพพีอันใหม่มายังบ้านนั้น เจ้าสัวบุญมีเจ้าของบ้านเห็นวัสดุและลวดลายของทัพพีก็ทราบได้ทันทีว่าเจ้าของทัพพีนั้นเป็นใคร จึงเฝ้าถนอมรักษาบุตรีของตนไว้อย่างดี มิให้ลงไปใส่บาตรกับพระอีก ครั้นพระภิกษุเจ้าฟ้าน้อยลาผนวชแล้ว ทรงสู่ขอบุตรีของเจ้าสัวบุญมี ไปเป็นหม่อมห้าม ชื่อแต่แรกชื่อว่าหม่อมเอม และได้เป็นเจ้าจอมมารดาเอม เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ และทรงสถาปนาสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจุฑามณี กรมขุนอิศเรศรังสรรค์ ให้ดำรงพระอิสริยยศเสมอกษัตริย์ เฉลิมพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นผู้เจียมพระองค์อย่างยิ่ง ระมัดระวังที่จะไม่ตีพระองค์เสมอสมเด็จพระเชษฐา โดยเฉพาะมิได้ทรงสถาปนาเจ้าจอมคนใดขึ้นเป็นพระชายา เช่นเดียวกับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระราชประสงค์มิให้พระราชโอรส พระราชธิดา มีพระฐานันดรศักดิ์เกินชั้นพระองค์เจ้า ดังนั้นเจ้าจอมมารดาเอมจึงได้เลื่อนเป็นเจ้าคุณจอมมารดาในรัชกาลต่อมา เมื่อพระโอรสพระธิดาองค์ใหญ่ได้ขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรวิไชยชาญ อุปราชวังหน้า โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขนานนามท่านอย่างเป็นทางการว่าเจ้าคุณพระชนนี คนทั่วไปยังคงเรียกเจ้าคุณจอมมารดาเอม เจ้าคุณจอมมารดาเอม มีพระราชโอรสพระราชธิดารวมห้าพระองค์คือ พระเจ้าราชวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าหญิง สิ้นพระชนม์ก่อนปรากฏพระนาม กรมพระราชวังบวรวิไชยชาญ วังหน้าในรัชกาลที่ห้า พระเจ้าราชวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าชายปรีดา สิ้นพระชนม์โดยไม่มีทายาท พระเจ้าราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นสถิตธำรงสวัสดิ์ ต้นราชสกุล นวรัตน์ และพระเจ้าราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวงจันทร์ เจ้าคุณจอมมารดาเอม เป็นต้นราชสกุลฝ่ายหญิง โดยชั้นพระโอรสในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว มีหนึ่งราชสกุลคือ ราชสกุลนวรัตน์ และชั้นพระนัดดาในกรมพระราชวังบวรวิไชยชาญ มีเก้าราชสกุลคือ ราชสกุลวิไลวงศ์ ราชสกุลกาญจนวิชัย ราชสกุลสุทัศนี ราชสกุลวรวุฒิ ราชสกุลรุดวิชัย ราชสกุลวิบูลย์พันธุ์ ราชสกุลรัชนี และราชสกุลวิสุทธิ์